24 เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนทีก้าในปี 1996 1. ผู้ออกแบบอุลตร้าแมนทีก้าคือคุณฮิโรชิ มารุยามะ
2. อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนคนแรกที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นฟอร์มต่างๆ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับเฮเซอุลตร้า
3. คริสตัลบนหน้าผากของอุลตร้าแมนทีก้านั้นมีความหมายเป็นเครื่องหมายสะท้อนแสงแสดงถึงความเจิดจรัสของแสงอาทิตย์
4. เดิมทีอุลตร้าแมนทีก้าถูกออกแบบให้มีท่าใช้เขาเป็นท่าโจมตีที่ตัดศัตรูเป็นบูมเมอแรงเช่นเดียวกับอุลตร้าเซเว่นที่ใช้ไอสลักเกอร์อย่างไรก็ตามความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย
5. อุลตร้าแมนทีก้ามีฉากการแปลงร่างมากกว่า 3 เวอร์ชั่น ซึ่งทำให้เขาเป็นอุลตร้าแมนคนที่ 2 ที่มีฉากแปลงร่างมากกว่า 1 ฉาก คนแรกคืออุลตร้าแมน 80
6. อุลตร้าแมนทีก้ามีอายุ 30 ล้านปี ซึ่งมากที่สุดในจักรวาลอุลตร้าแมน
7. อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนโบราณคนแรกที่ตื่นขึ้นมาในโลกสมัยใหม่
8. อุลตร้าแมนทีก้าหมายถึงเพื่อนพ้องที่มีทั้งหมด 4 คน แทนที่จะเป็น 2 คน เดิมทีวางแผนจะมีรูปปั้นทั้งหมดในพีระมิด 5 รูป แทนที่จะเป็น 3 รูป และในซีรีส์เมื่อรูปปั้นทั้งสองถูกทำลายโดยเกลซ่าและเมลบ้า รูปปั้นที่ถูกทำลายไปได้หลอมรวมกับอุลตร้าแมนทีก้าเพื่อให้เขามีความสามารถในการเปลี่ยนฟอร์มต่างๆ แต่ถ้าหากแผนเดิมที่จะให้ทีก้ามี 4 คนถูกสร้างขึ้นมาจริงๆในซีรีส์เรื่องราวของอุลตร้าแมนทีก้าใน The Movie Odyssey ก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
9. อุลตร้าแมนทีก้าเดิมถูกเรียกว่า Mountain Gulliver โดยมุนาทากะ แต่ถูกปฏิเสธโดยทีมหน่วยกัตเนื่องจากพวกเขาคิดว่าชื่อนั้นมันโง่เง่าเต่าตุ่นซะเหลือเกิน หลังจากนั้นชื่อนี้ก็ถูกนำไปใช้สำหรับหุ่นยนต์ยักษ์ในอุลตร้าแมนไดนา
10. ทีก้าดาร์ก ทีก้าทอร์นาโด และทีก้าบาส ตั้งใจให้มีการออกแบบหน้ากากที่แตกต่างกันออกไป และจะลงรายละเอียดให้สอดคล้องกับฟอร์มต่างๆของอุลตร้าแมนทีก้า แต่เนื่องจากมีเวลาไม่เพียงพอ ความคิดนี้จึงถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย
11 อุลตร้าแมนทีก้าไม่เหมือนกับซีรีส์ในยุคโชวะ ซึ่งฉากต่อสู้ทางอากาศของอุลตร้าแมนทีก้านั้นทำด้วยเทคนิคพิเศษในการตัดต่อ แทนที่จะเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากแบบตุ๊กตา
12 นอกจากร่างดั้งเดิมของอุลตร้าแมนทีก้าร่างสถิตมนุษย์ทั้งหมดของอุลตร้าแมนทีก้ายังเป็นทายาทเดิมของอุลตร้าแมนทีก้าด้วย โดยไดโกะถูกปูบทให้ว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดของอุลตร้าแมนทีก้าและเป็นที่รู้กันดีว่าเมื่อไดโกะได้แปลงร่างเขาสามารถควบคุมพลังของอุลตร้าแมนทีก้าได้
13 ชื่อของอุลตร้าแมนทีก้าในภาษามาเลเซียและอินโดนีเซียหมายถึงเลข 3 ดังนั้นคำบรรยายภาษาอินโดนีเซียอุลตร้าแมนทีก้าถูกเขียนแบบผิดๆว่าอุลตร้าแมนหมายเลข 3 และในการแปลภาษาอังกฤษบางส่วน จะอ้างอิงจากภาษาบาฮาซาหรือภาษามาเลดังนั้นมาเลเซียและอินโดนีเซียอุลตร้าแมนทีก้าถูกเรียกชื่อแบบผิดๆว่า อุลตร้าแมนทรี
14 ในเรื่องของอุลตร้าแมนทีก้าจะแสดงให้เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เช่นเดียวกับอุลตร้าเซเว่นที่จะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง อาจเป็นเพราะทางซูบุริยะต้องการลำดับการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่
15 สีของอุลตร้าแมนทีก้ากล่าวกันว่ามีพื้นฐานมาจากความยาวของคลื่นและจุดแข็งของสเปกตรัมแสงด้วยสเปกตรัมสีม่วงนั้น ซึ่งให้พลังงานและพละกำลังที่น้อยไปยังด้านสีแดง ซึ่งให้พละกำลังที่มากกว่า
16 รูปร่างของตัวอุลตร้าแมนทีก้าจากอุลตร้าฮีโร่ซีรีส์ 2009 ถูกทาให้เป็นสีฟ้าและแดงโดยไม่ได้ตั้งใจ แทนที่จะเป็นสีม่วงและแดง
17 การออกแบบบนพื้นฐานของการจับเวลาสีของอุลตร้าแมนทีก้าถูกสร้างขึ้นมาสำหรับอุลตร้าแมนคอสมอสและอุลตร้าแมนแม็ก
18 อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนที่ชาวมาเลเซียชื่นชอบ เพราะทีก้านั้นมีความหมายในภาษาของพวกเขา และสีของร่างมัลติไทป์ก็สอดคล้องกับสีธงชาติของเขานั่นเอง
19 เป็นที่ถกเถียงในแฟนๆ ว่าอุลตร้าแมนทีก้านั้นแข็งแกร่งกว่าอุลตร้าแมนไดนาแม้ว่าอุลตร้าแมนทีก้านั้นจะเป็นที่ปรึกษาของอุลตร้าแมนไดนาก็ตาม อาจจะเป็นไปได้เมื่อบทสนทนาอุลตร้าแมนทีก้าโอเดซี่บอกเป็นนัยสำคัญว่าแต่เดิมอุลตร้าแมนทีก้านั้นมีพลังมากกว่าเดิมถึง2เท่านักต่างจากตอนปัจจุบัน
20 อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนคนแรกที่มีร่างสถิตของมนุษย์หลายคน แต่หนึ่งในนั้นมีคนที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลของไดโกะด้วย
21 อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนที่เคยชั่วร้าย อย่างไรก็ตามเขานั้นมีความชั่วร้ายมานานมากแล้วในช่วงเวลาของอารยธรรมโบราณ ยิ่งไปกว่านั้นอุลตร้าแมนทีก้าก็ยังมีความชั่วช้ามากกว่าอีวิลทีก้าที่ควบคุมโดยหัวใจที่ไม่บริสุทธิ์ของมาสกิเคโกะอีกด้วย
22 อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนคนแรกที่กลายร่างจากอุลตร้าแมนแห่งความชั่วร้าย กลายเป็นอุลตร้าแมนที่มีคุณธรรม
23 อุลตร้าแมนทีก้าเป็นอุลตร้าแมนที่มีส่วนสำคัญของการเป็นอยู่ของมนุษยชาติจากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา
24 ในเรื่องอุลตร้าแมนทีก้า The Movie Odyssey ที่อุลตร้าแมนทีก้าปะทะกับคาเมล่า ในตอนนั้นระบุว่าอุลตร้าแมนทีก้าร่างกิตเตอร์ทีก้าสูงถึง 120 เมตรเลยทีเดียว
อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนแชร์ครบ 5,000 ล้านล้านล้านคนเมื่อไหร่ คุณแจ๊คน่าจะแจกเงินคนละ 500 ตามหมู่บ้านเลย
ซึ่งเงินนั้นยักยอกมาจากโฟฟันนั่นเอง
เฮ้ยโอ้ยโอ้
ฮิว